เส้นทางด้วยเพราะรัก สวนสวย ดอกไม้สวย วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปแอวเหนือ ดูสวนสวย ดอกไม้สวยกันครับ ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ บนพื้นที่กว่า หกพันห้าร้อย ไร่แห่งนี้ เต็มไปด้วยความงามของพันไม้ชนิดต่างๆ โดยเฉพาะไม้ประจำถิ่น และไม้ที่กำลังจะสูญพันธุ์ เพื่อขยายพันธุ์และศึกษาวิจัย สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อพระราชดำริ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงสนพระทัยในการส่งเสริมดอกไม้ พันไม้บางชนิดให้มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะที่นับวันจะหาดูได้ยาก และใกล้สูญพันธุ์ไปทุกขณะ จุดเด่นของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้คือ แปลงรวมพันไม้ดอกขาว อาคารเรือนกระจกขนาดใหญ่บนยอดเขาที่รวบรวมพันธุ์กล้วยไม้กว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิด ซึ่งเป็นกล้วยไม้ป่าที่มีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอม ส่วนใหญ่จะทยอยออกดอกตลอดปี ซึ่งบางพันธุ์หาดูได้ยาก และบางชนิดใกล้สูญพันธุ์ นอกจากนี้สวนพฤกษศาสตร์ยังมีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ อาคารหอพันไม้ ทำให้สวนแห่งนี้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และเป็นสถานที่ศึกษาธรรมชาติ ซึ่งสามารถขับรถเที่ยวชมรอบๆได้อย่างเพลิดเพลิน หรือใครมากับคู่รักก็โรแมนติกไม่แพ้กันเลยนะครับ มาถึง ChiangMai ก็อย่าลืมแวะไปไหว้พระที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร ซึ่งระหว่างทางขึ้นร่มรื่นสวยงาม และยังสามารถแวะพักชมวิวทิวทัศน์ทั่วเมือง ChiangMai ได้อีกด้วยนะครับ ขอเชิญคนไทยทุกคน ร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในมหามงคลวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ด้วยการออกเดินทางท่องเที่ยวตามรอยด้วยรักจากพระราชินี ผ่านโครงการพระราชดำริทั่วประเทศ และร่วมลงนามถวายพระพรทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Tourism Thailand ดอท โอ อาร์ จี สแลช Queen Project